ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ บ่ายวันนี้เราก็ มาถ่าย คลิปนะครับ การปลูกหญ้านะครับการปลูกหญ้าตรงฐาน นะครับของนะครับตรงฐาน นะครับของปู่ปาริจิตนาคราชนะครับฐานล้อมรอบนะครับ ความสูง ก็ประมาณ เมตรครึ่งนะครับ ความสูงของฐานนะครับจากพื้นดิน จากระดับพื้นดินขึ้นไป นะครับประมาณ นะครับทางตรงทางตั้งนะครับทางตั้ง นะครับประมาณ เมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบ สำหรับการปลูกหญ้านะครับความยาวก็ประมาณ นะครับสามเมตรนะครับสามเมตร นี่นะครับ นี่ครับตรงตรงฐาน ตรงฐานทางขึ้นอันนี้เป็น ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าด้าน ทิศ เหนือนะครับด้านหน้าด้านทิศเหนือ อันนี้เป็นด้านหน้าด้านทิศเหนือนะครับ เราจะมาดูด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างทาง นะครับทิศ ตะวันออกนะครับด้านข้างทางทิศตะวันออก ก็จะมีทางขึ้นอยู่สองทางนะครับ ทางขึ้นนะครับ ก็จะมีทางขึ้นอยู่สองทางนะครับ นี่ทางขึ้นนะครับทางขึ้น เราไม่ได้ปลูกหญ้านะครับทางขึ้น นะครับ นี่นะครับสำหรับปลูกหญ้านะครับเราจะเว้นไว้ เว้นไว้ทางขึ้นด้านข้างทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ก็ ทางขึ้นด้าน ทิศตะวันออกนะครับ เยื้องๆด้าน ทางทิศใต้นะครับทางทิศใต้ อันนั้นก็ด้านด้านเสียนนะครับอันนี้ด้านหางนะครับทางทิศตะวันออก ความคืบหน้า อันนี้เราก็ปลูกหญ้านะครับสำหรับหญ้า นะครับปลูกล้อมรอบแล้วก็ดูเผินๆนะครับดูเผินๆนี่นะครับเราจะดูเผินๆ ดูผิวเผินนะครับ อันนี้เป็นทางเข้า นี่ก็จะเป็น ห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมนี่ก็ กำลังจะ แล้วเสร็จนะครับกำลังจะแล้วเสร็จ ตอนนี้ก็กำลังติด นะครับประตูนะครับประตู ประตูเข้าห้องน้ำนะครับทั้งสี่บานนะครับ ทั้งสี่บาน นะครับ อันนี้ก็ทั้งสี่บานนะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับอันนี้ก็จะเป็น ศาลานะครับศาลา อันนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ อันนี้ศาลา ศาลาองค์ปู่นะครับศาลา ปู่จำลองนะครับก็ กำลังอยู่ระหว่างนะครับติดกระเบื้อง ตรง บันไดขึ้นนะครับบันไดขึ้น บันไดขึ้นก็จะมีสามขั้นนะครับขั้นละขั้น อันนี้ก็จะเป็น นะครับศาลา ศาลาที่พักนะครับศาลาที่พัก ศาลาที่พักก็จะมีสี่หลังนะครับสี่หลัง ก็จะมีสี่หลัง นะครับ อันนี้ก็สำหรับบริเวณ นะครับ อันนี้ก็เป็นสระบ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลา ครับก็จะมี ต้นไม้นะครับดาวเรืองนะครับดาวเรือง ดาวเรืองปลูกนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็กำลัง เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกันนะครับตอนเย็น เพราะว่าข้าวยังไม่เสร็จนะครับข้าวยังไม่เสร็จ เดี๋ยวก็จะลงเกี่ยวด้วยกันนะครับ ตอนนี้อะไรอะไรก็ กำลังเริ่ม อาจจะแล้วเสร็จนะครับจะแล้วเสร็จ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านที่พักนะครับด้านที่พัก ไม่ว่าจะเป็น เราจะมาเกี่ยวข้าวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้อันนั้นก็เป็น นะครับตรงถนนนี้ที่เรามองเห็นก็จะเป็นที่พักของยูทูบเบอร์ของเรานะครับ เขาจะมีของ เริ่มแรกก็จะเป็นของไทยบ้านนอกเด้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อกดาวน์ยกสูงนะครับ นะครับกำลังทำห้องน้ำอยู่นะครับตอนนี้ ทำห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ดูรอบๆนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ